สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันอังคารที่ 30 กันยายน 2568 นะครับตลาดหุ้นวันนี้ถือปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ 1,274.17 จุดลดลง 13.90 จุดคิดเป็น 1.08% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 49,548.34 ล้านบาทนะเรียกว่าวันนี้หุ้นตัวใหญ่ๆหลายตัวในถูก ขายออกมาได้ว่ากระจายไปตาม sector ต่างๆนะแต่หุ้นที่ บวกสวนขึ้นมานั่นคือตัวของ AOT นะครับหรือว่าในวันพรุ่งนี้นะตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึงวันที่ 8 ตุลาคมก็เป็นวันหยุด ชาตินะเป็นวันชาติของจีนหรือว่า Golden Week นั่นเองเรียกว่า ตลาดหุ้นจีนก็ปิดทำการนะเรียกว่าคงทำให้บรรยากาศหรือว่าดัชนีชี้นำนะในส่วนของ ตลาดหุ้นย่านเอเชียรวมถึงหุ้นไทยด้วยคงจะขาดนะเรียกว่าขาดเข็มทิศแล้วกันนะว่าก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะวันนี้ก็เป็นวันที่ การเมืองนะในส่วนของ การแถลงนโยบายนะของรัฐบาลก็ถือเป็นวันที่2นะหรือว่า ปิดแถลงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะมีการประชุม คณะรัฐมนตรีต่อก็ประเด็นที่ต้องมานั่งติดตามกันว่าถ้าเกิดมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะครับจะมี เรื่องราวนะมี มตินะนโยบายเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยออกมาเนี่ยมีแบบไหนบ้างก็ประเด็นที่ต้องมานั่งติดตามกันแบบว่าอย่างเป็น ทางการนะเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยคุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงาน วิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนหรือว่า KSS สักครู่ครับ คุณพัฒน์ในติดภารกิจนะครับถือว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับหรือว่าสำหรับการซื้อขายในตลาดหุ้นนะเรียกว่าประจำ ไตรมาสที่3นะครับเรียกว่าก็ถือว่าปิดฉากกันแบบว่าอย่างเป็น ทางการนะต่อไปคงต้องมานั่งดูโฟกัสนะตัวผลประกอบการกำไรรายได้นะของ บริษัทจดทะเบียนไทยว่าไตรมาส3นี้จะเป็นอย่างไรซึ่งเป็นอีกหนึ่งตรีมนะข้างหน้าที่จะมา ถูกหยุดหรือถูกหยิบขึ้นมาเล่นในการเก็งกำไรกันเรียกว่า sector ที่ ถูกมาลุ้นนะเรียกว่ากันเป็นกลุ่มแรกนั่นคือตัวกลุ่มของสถาบันการเงินอย่างธนาคารพาณิชย์นะครับซึ่งตรงจุดนี้ถือว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันเริ่มแรกนะสำหรับวันที่1ตุลาคมนะถือว่าเป็น วันแรกของไตรมาสที่4นะครับแล้วก็เป็นตรงวันหยุดวันชาติของจีนด้วยหรือว่า Golden Week นั่นเองนะซึ่ง 1-8 ตุลาคมนะเห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยว่าสัญญาณบวกนะที่ ประเทศไทยก็เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งในการ หมุดนะของการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวจากจีนนั่นเองนะซึ่ง ผมก็มองว่ารอบนี้ก็ให้จับตามองตัวของ AOT นะ ERW Centel นะถือว่าเป็นหุ้นที่น่าจะได้รับประโยชน์นะครับจาก Golden Week ครั้งนี้นะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับ กูรูมันในช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการก่อติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้น น่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ AOT นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 40 บาท 50 สตางค์นะครับลดเพิ่มขึ้น 75 สตางค์คิดเป็น 1.89% ตัวที่2 CPO นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 47 บาท 25 สตางค์ลดลง 75 สตางค์คิดเป็น 1.56% และตัวที่3นะ T-Poly นะครับนี่ราคาหุ้นปิดที่ 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 2 สตางค์คิดเป็น 4.17% และตัวที่ 4 ALT นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท19 สตางค์เพิ่มขึ้น 12 สตางค์คิดเป็น 11.21% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้ที่เกิดนักลงทุนสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรในวันพรุ่งนี้อย่าลืมศึกษานะทำการบ้านดูเรื่องราวของกราฟดูเทคนิคดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มา ซื้อขายในส่วนของ4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ เมื่อถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ดิบริเตอร์จำกัด วันนี้แนะนำมา 2 ตัวตัวแรกนั่นคือตัวของ AEON นะครับรูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่า แนวโน้มเป็นบวกนะครับให้แนวรับที่ 115 บาท 50 สตางค์ส่วนแนวรับไปที่ 111 บาท 50 สตางค์แนวต้านอยู่ที่ 122 บาท 50 สตางค์ต้านไปที่ 125 บาทวันนี้ราคาหุ้นของ AEON นะครับปิดที่ 116 บาท 50 สตางค์ลดลง 50 สตางค์คิดเป็น 0.43% ส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนะครับนั่นคือตัวของ IVL นะครับรูปแบบของกราฟนะคุณอภิวัฒน์มองว่ามีลุ้นฟื้นตัวกลับนะครับให้แนวรับที่ 21 บาท 90 สตางค์แนวรับไปที่ 21 บาท 40 สตางค์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 23 บาท 10 สตางค์ต้านไปที่ 24 บาท 10 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ IVL ปิดที่ 22 บาท 40 สตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนั่นนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย HOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม